สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกับวิชาสุขศึกษานะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ชีวิตและครอบครัว เรื่องการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัว คนเราทุกคนต่างมีความต้องการที่จะให้ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์และมีความสุข ดังนั้นการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัว จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ครอบครัวอยู่รวมกันอย่างมีความสุข สมาชิกทุกคนในครอบครัวควรที่จะช่วยกันสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวของเราดังต่อไปนี้ อย่างที่หนึ่ง ทุกคนในครอบครัวต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง อย่างเช่น เด็กๆมีหน้าที่เรียนหนังสือ และเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่หรือผู้ปกครอง และพ่อแม่หรือผู้ปกครองมีหน้าที่อบรมสั่งสอนให้เด็กๆเป็นคนดี มีหน้าที่หารายได้มาใช้จ่ายในครอบครัว อย่างที่สอง เด็กๆต้องให้ความเคารพต่อพ่อแม่ หรือญาติผู้ใหญ่ภายในบ้าน ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน พูดจาไพเราะ มีความสุภาพ อย่างที่สาม เมื่อเกิดปัญหาในครอบครัว ให้พูดคุยและปรับความเข้าใจกัน ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหา เพราะการใช้อารมณ์จะไม่ทำให้สถานการณ์นั้นดีขึ้น เราควรใช้การพูดคุยเพื่อหาทางออก อย่างที่สี่ สมาชิกในครอบครัวต้องมีน้ำใจต่อคนในครอบครัว ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจและรู้จักเสียสละ 5. สมาชิกในครอบครัวต้องรู้จักกาลเทศะ เคารพสิทธิของตนเองและสมาชิกในครอบครัว ไม่ทำตามใจตนเอง 6. ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ เพราะถ้าเรามีความสุขก็จะทำให้คนรอบข้างมีความสุขไปด้วย และอย่างสุดท้าย สมาชิกทุกคนในครอบครัวควรทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ อย่างเช่น การออกกำลังกายร่วมกัน การรับประทานอาหารร่วมกัน หรือการรับชมภาพยนตร์ร่วมกัน เมื่อสมาชิกในครอบครัวอยู่รวมกัน ไม่ควรที่จะเล่นโทรศัพท์มือถือมากเกินไป เพราะการที่เล่นโทรศัพท์มือถือมากเกินไป จะทำให้สมาชิกในครอบครัวเกิดการพูดคุยที่น้อยลง ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ไม่แนบแน่น ถ้าสัมพันธภาพในครอบครัวดี ครอบครัวนั้นก็จะมีความอบอุ่น มีความสุขในครอบครัว สมาชิกในครอบครัวก็จะมีความสุข และสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ